ใช่ไหม
อือฮึ
พูดปั๊บไปว่าเขาปุ๊บเดี๋ยวเขาโกรธเขาเราจะเดือดร้อน
ครับ
แต่ตอนนี้เปิดเทคโนโลยีเป็นการพัฒนาไป
อืม
อืม
มีโอกาสที่จะพูดคำหยาบโดยที่ว่าไม่ถูกโจมตีกลับ
อืม
จังๆอย่างเช่นการไปให้ความเห็นในเว็บบอร์ดในความเห็นท้ายข่าวในคอมพิวเตอร์ต่างๆอินเทอร์เน็ตนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถึงคราวมันเป็นโลกเสมือนเลยใช่ไหม
อยู่ตลอดเลย
อืม
พูดไปแล้วเนี่ยคนก็ไม่รู้ว่าคนพูดเป็นใครนี่จะเห็นว่าสำนวนใน อินเทอร์เน็ตเนี่ย จะค่อนข้างแรงใช้คำ
ค่ะ
ฮะ
ค่อนข้างแรงกว่าในโลกของความเป็นจริงเ
อืม
อืม
พราะว่าพอ พิมพ์อะไรลงไปแล้วเนี่ยผู้พิมพ์เหมือนไม่ต้องรับผิดชอบอะ
ค่ะ
อืม
อยากจะว่าใครก็ว่าไปเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ย ในโลกปัจจุบันคนเขาอาจถ้าไม่มีการเป็นความผิดจริงๆตำรวจมาสืบจริงๆอาจจะไม่รู้ถ้าสืบจริงๆอาจจะรู้นะ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าแม้กระนั้นเนี่ย กฎแห่งกรรมเนี่ยส่งผลเสมอ เรานึกว่าไม่มีใครรู้เราไม่ต้องรับผลแห่งการกระทำของเราจริงๆรับ ไม่มีอะไรพ้นกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ากฎหมายบ้านเมืองอีกแล้วน่ากลัวกว่ากฎหมายบ้านเมืองอีก
อืม
ฮะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเองเราเข้าใจผิดฟังแล้วเราก็นึกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี
ค่ะ
อืม
เราก็ไปผสมโลงว่าเข้า
อืม
ทั้งที่จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจซะหน่อยเผอิญเราไปหลงเชื่อตามเขาไปปุ๊บเนี่ยแล้วไปโจมตีไปต่างๆเขาโดยที่ไม่เป็นจริงนะวิบากกรรมเกิดขึ้นเนี่ยหนักเลย
ครับ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดว่า มีบางประเด็นบางทีเกี่ยวข้องทางศาสนาด้วยนะ
ค่ะ
เกิดไปตำหนิติติงไปโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ผู้ทรงศีลเข้าอะไรเกิดขึ้น วิบากกรรมยิ่งหนักเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านบอกว่า ผู้ประทุษร้ายบุคคลที่ไม่ประทุษร้ายนะ ผลแห่งวิบากย่อมกลับมาสู่ตัวผู้กระทำเอง
อืม
เหมือนคนเอาธุลีเนี่ยพุ่งซัดทวนลมไปลมกำลังพัดมาเราเอาธุลีคือฝุ่นเนี่ยปาไปเป็นไงสวนลมเนี่ย
อืม
อืม
มีแต่ว่าธุลีจะมาเต็มหน้าเราเองนะ
อืมใช่โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเด็ดขาดนะถ้าไปเห็นผลวิบากกรรมน่ากลัวมาก ตกนรกไปมหานรกขุมที่4นะ
อืม
มีหนอนมาชัยในปากหนอนเหล็กนะปากเหล็กเนี่ยหนีบจนเนื้อขาดหมดเลยเนี่ยแล้วก็เหล็กไฟร้อนแดงตกมาใส่ต่างๆน่ากลัว
อืม
มาเกิดเป็นคนเนี่ยก็ฟันเฟินโยกหมด
ฮะ
ฟันหลุดฟันหักมีกลิ่นปากมีโรคฟันอะไรเยอะแยะเนี่ย
อืม อืม
แล้วยังมีวิบากกรรมที่น่ากลัวอีกมากมายเนี่ย
อืม
ไม่คุ้มเลย
ครับ
ค่ะ
อย่าไปทำเด็ดขาด อ้าวกลับมาข้อที่7ก็คือ ไม่พูดเพ้อเจ้อคือพูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรต่างๆไม่เอาเนี่ยฟุ้งซ่านไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
งั้นข้อ4 5 6 7เนี่ยก็คือเอาศีลข้อ4มาขยายนั่นเองเสร็จแล้วก็อีก 3ข้อท้ายเป็นเรื่องของใจแล้วคือ
เป็นเรื่อง อ๋อ ค่ะ
1ไม่โลภอยากได้ของเขา
โอ้
อะไรเป็นของคนอื่นเขาที่ว่าจะไปหาทางคดโกงคดขโมยอะไรมาเนี่ย
อืม
ไปแค่คิดโลภเองไม่เอาเลย
อืม
พอใจเฉพาะของเราเอง ข้อที่9คือไม่พยาบาทคิดทำร้ายเขา
ค่ะ
ไปดูความเห็นในเว็บบอร์ดที่เห็นน่ากลัวนี้เหมือนกัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกว่า ถ้าใครเห็นไม่ตรงตัวเองปั๊บตายไปได้ก็ดีหมดไปจากโลกนี้ก็ได้ก็ดี
อืม อืม
คิดไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ย น่ากลัวมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่า
ฮะ
ไปคิดพยาบาทใครคิดเบียดเบียนใครจองร้ายจองเวรใครนี่ไม่เอาเลย
ครับ
ให้ใจเราผ่องแผ้วเสมอ
อืม
แล้วข้อสุดท้ายข้อที่10คือ คิดเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เห็นผิดอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้าอะไรต่างโลกสวรรค์ไม่จริงพระพุทธเจ้าไม่มีจริงอะไรต่างนี่นะสิ่งเหล่านี้ไม่เอา
อืม
ให้มีความเห็นที่ถูกต้องเป็นพื้นฐานมาตรฐานเอาไว้
อืม
ถ้าได้10ข้อแล้วก็เราก็เหมือนกับว่าสร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้ได้ดีพอสมควร
ค่ะ
ถ้าจะแถมมาคือว่าอย่าไปยุ่งกับอบายมุขเข้าอีก6ข้อ ถือว่า 99.99% เนี่ยปลอดภัยในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเองควรจะต้องทำให้ถูกต้องในปัจจุบัน
อืม
อืม
เรื่องในอดีตเนี่ยเราไปเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้แต่ว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยการสร้างบุญที่บอกไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนปัจจุบันนี้ก็คือว่า อะไรที่ไม่ดี อดีตที่ผิดพลาดเราไม่ไปนึกทบทวนนะลืมให้หมด
ค่ะ
นึกแต่เรื่องดีๆแล้วก็ตั้งใจทำความดีทุกชนิดอย่างเต็มที่อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาด
อ
ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็ชีวิตเราเองก็จะมีแต่ความสว่างไสวเป็นที่ไปในเบื้องหน้า
ืม
ฮะ
อืมค่ะ
คือจะเรียกได้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะถือว่าวันนี้เตือนใจชาวโลกไซเบอร์เลยนะคะว่าไม่ใช่ว่าพิมพ์ไปเนี่ยจะไม่ได้รับผลกรรมนะคะฟังจากพระอาจารย์แล้วก็น่ากลัวทีเดียวค่ะ
อืม ครับเตือนได้เยอะเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวัยรุ่นเองเจ้าชู้หยุดซะใครที่ชอบด่านะพูดจาไม่ดีหยุดซะ
ค่ะ อืม โหฟังเลย
หรืออะไรแล้วแต่ที่ไปโพสต์ที่ไม่ดีก็หยุดซะนะฮะเรื่องนี้นี่คือว่าต้องเตือนกันนะฮะแต่ว่าก็มีคำถามอาจารย์นะครับว่าระหว่างคำว่าแก้กรรมหรือว่าการสะเดาะเคราะห์นี่มีความแตกต่างกันไหมครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคำเนี่ยภาษามันดิ้นได้ ขอให้เอาตรงที่ว่าเอาตรงความหมายในยะที่แท้จริงก็แล้วกัน
ครับ
บทสรุปคือว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยที่ทำไปแล้วนะเราเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นไม่ได้แต่ว่า เราสามารถแก้ไขผ่อนหนักเป็นเบาได้ ด้วยการทำความดีไปเจือจางบาปอกุศล
ครับ
ให้เบาบางลงแล้วก็ไม่ไปทำอะไรผิดๆพลาดๆซ้ำอีก
อืม
จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้เคราะห์เบาลงก็ได้ถ้าถือว่าสะเดาะเคราะห์หมายถึงอย่างนี้ก็ถือว่าถูก แต่ถ้าเกิดเป็นอยู่ๆไปสะเดาะเคราะห์ไปทำพิธีตัดนั่นตัดนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่ใช่ต้องถือตามหลักพระพุทธเจ้าคืองดการทำบาป
ครับ
อืม
แต่ว่าตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล
อืมค่ะ
ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสแล้วก็นี่คือการแก้ไขวิบากกรรมในอดีตที่ดีที่สุด
หัวใจผ่องใสอ๋อ อืมค่ะ จากที่เราฟังความเห็นจากผู้ชมหลายๆท่านนะคะจะเห็นว่าจะมีความเห็นอยู่2กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเนี่ย
ฮะ
เชื่อว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดกับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเชื่อใน อดีตอย่างเงี้ยความคิดเห็นที่แตกต่างกันตรงนี้อย่างไหนที่ว่าเป็นวิธีคิดที่ดีกว่ากันคะพระอาจารย์
ก็ใช้ได้ทั้งคู่เลย
อ๋อค่ะ
ทั้งสองอย่างแต่ว่าต้องทั้งสองอย่างที่ถูกต้อง
ค่ะ
คือรับรู้ว่าสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันนี่นะอะไรร้ายๆเจออ๋อมันไม่ใช่ว่าเราโชคไม่ดีโชคร้ายแล้วเศร้าหดหู่ไม่ใช่
ค่ะ
ให้รู้ว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีเหตุ
อืม
ก็แสดงว่าเกิดจากเหตุในอดีตที่เราทำไว้ไม่ดีนั่นเองมันถึงเกิดอย่างนี้เมื่อรู้แล้วแต่เมื่อรู้แล้วไม่ใช่ว่าก็เลยเพิกเฉย
ค่ะ
ลองงอมืองอเท้าไม่ใช่ รู้แล้วก็แก้ไข ด้วยการตั้งใจทำความดีในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วขณะเดียวกันอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยของใหม่ๆจะไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาด
อืม อ
นั่นคือืเข้าใจอดีตแล้วก็กระทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่างนี้คือการเห็นตลอดทั้งสายและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องสมกับที่เป็นพุทธศาสนิกชน
ม อืม
เจริญพร
ครับคือเรื่องของกรรมเรียกได้ว่าอินเทรนนะเพราะว่าหลังจากที่ว่ามีหนังสือออกมามีรายการที่ออกมาเรื่องเกี่ยวกับการแก้กรรมเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยได้กระตุกละ
ค่ะ
เกิดมาคิดละถ้าเกิดว่าทำไม่ดีนะก็คือว่าต้องได้ไม่ได้รับผลดีด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยควรที่จะทำดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เราทำสบายใจก็ทำไปแต่ว่าต้องเป็นเรื่องดีเท่านั้น
ค่ะ ใช่แล้วก็หลักสำคัญนะคะก็คือเรื่องของการไม่ทำความชั่วเพิ่มเติมอีกในชาตินี้นะคะแล้วก็เราก็หมั่นสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเพื่อเพิ่มพูนความดียิ่งขึ้นไปค่ะ
นะ ครับ ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวเรื่องของภพชาติแล้วก็การแก้กรรมนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
โอ้โหคุณเดียวคะคุณผู้ชมคะวันนี้นี่เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงได้รับคำตอบที่โดนใจไปกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงมีคำถามค้างคาใจอยู่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะมีคำถามอะไรเนี่ยเขียนเข้ามาถามเราในรายการได้เลยนะคะก็จะได้รับคำตอบดีๆจากพระอาจารย์ค่ะวันนี้นะคะพระอาจารย์และรายการข้อคิดรอบตัวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะอย่าลืมมาพบกับธรรมะดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เจริญพร